สวัสดีครับ อยู่กับผมคือเก่านะครับเนาะ ช่องโปแลนด์พาเลาะครับ วันนี้ผมพาไปเก็บแตงนะครับเนาะ แตงผมปลูกได้เดือนหนึ่งกับอีก 14 มื้อนะครับเนาะ แตงพันธุ์หวานหอมนะครับเนาะ ชื่อพันธุ์นี่มันเป็นชื่อพันธุ์ เป็นพันธุ์โบราณนะครับเนาะ แตงโบราณ มันจะมีหน่วยขาวกับหน่วยเขียวๆ แจมกันครับ เพราะว่าปลูกใกล้กันนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นของหน่วยแรกเลยนะครับเนาะ ที่ปลูกมาครับ ก็ซึ่งหน่วยอื่นก็กำลังใหญ่นะครับเนาะ ประมาณเท่านิ้วชี้หรือนิ้วโป้มือนี่ครับ อยู่ด้านนี้ จะเห็นว่าดอกก็เริ่มหลายแล้วเนาะครับนี่ครับ ส่วนแตงนะครับเนาะ นี่ครับ ก็หน่วยจะประมาณนี้เนาะครับ แต่หน่วยแรกเนาะที่ผมสิเก็บนี่ครับ เป็นหน่วยแรกของปีเลยครับ นี่ครับ อันนี้คือหน่วยที่สองครับเนาะ อันนี้เป็นหน่วยแรกครับ พามาเก็บแตงหน่วยแรกเลยเนาะครับเนาะ หน่วยแรกของ จะมาของปีก็บ่แม่นครับ ของเดือนที่ปลูกเลยนะครับเนาะ เว้าง่ายๆ เป็นของหน่วยแรกที่ผมปลูกเลยนะครับเนาะ นี่ครับ ปลูกได้ 40 มื้อนี้เป็นวันที่ 13 14 นะครับเนาะ ก็คงจะได้เดือนหนึ่งกับอีก 14 มื้อนะครับเนาะ นี่ครับ แตงพันธุ์หอมหวานกรอบ ชื่อผมได้คร่าวๆ นะครับเนาะ ได้ยินมา อาวของผมเพิ่นว่ามันเป็นพันธุ์งวงช้างนะครับเนาะ ก็จะสมชื่อนะครับ เพราะว่าบักแตงพันธุ์นี้มันจะหาหน่วยตรงบ่ค่อยมีครับ ถึงจะฉีดยาแล้วก็แล้วนะครับ หน่วยตรงๆ จะบ่ค่อยมีนะครับเนาะ นี่ครับ มันเป็นพันธุ์หอมหวานกรอบนะครับเนาะ มันจะบ่เป็นพันธุ์ที่อยู่ในตลาดนะครับ เพราะว่าพันธุ์นี้ผมเกิดมาเพิ่นก็ปลูกแล้วนะครับเนาะ นี่ครับ เป็นการเอาในนะครับเนาะ เฮ็ดพันธุ์ไปเรื่อยๆ ครับ แต่ก็ยังคงรสชาติหวานหอมกรอบคือเก่านะครับเนาะ อากาศเปลี่ยนๆ ครับ นี่ครับ หน่วยอื่นก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะ อันนี้ที่ผมเก็บนี่เป็นหน่วยแรกนะครับเนาะ นี่ครับ หน่วยก็บ่ทันได้ใหญ่เนาะครับเนาะ เป็นหน่วยน้อยๆ อยู่ครับ แถวบริเวณนี้ก็จะ ผมบ่ค่อยได้ฉีดยาเนาะครับเนาะ ก็จะมีโรคมีหยังแหน่ครับ เป็นเรื่องปกติเนาะครับเนาะ นี่ครับ แตง หน่วยแรกของการปลูกเนาะครับเนาะ แล้วก็เก็บ หน่วยจะประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็บ่ทันใหญ่เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันก็ได้เดือนหนึ่งกับอีก 10 กว่ามื้อเองเนาะครับเนาะ มันเครือ ผมปลูกหลายเกินไปเนาะครับเนาะ หดต้นไว้หลายเกินไป เฮ็ดให้การออกหน่วยนี่ครับ ออกบ่ดีครับ แบบว่ามันหึมเกินไปเนาะครับเนาะ หึมหนาเกินไปครับ จะติดหน่วยบ่ค่อยดีปานใดนะ เพราะว่ามันบ่โปร่งแสงครับเนาะ บ่โปร่งแสงแล้วก็นี่ครับ หนาเกินไปครับ เฮ็ดให้แตงของเฮานี่ครับ บ่ค่อยติดหน่วยเนาะครับเนาะ มันก็มีส่วนเนาะครับเนาะ เพราะว่าหลายเกินไปครับ แสงบ่เข้าครับ การติดดอกเจริญเติบโตก็ต่างกันครับ เฮ็ดให้ต้นยืดครับ นู่นครับ ปลายไม้ครับ เกือบ 3 เมตรครับ 3 เมตรกว่าแล้วครับนี่ ตั้งตะกร้าอยู่เข่งเนาะครับเนาะ นี่ครับ หน่วยก็จะมาประมาณนี้ครับ สวยๆ งามๆ เนาะครับเนาะ ครับ อยู่ด้านในครับ ก็เริ่มจะเก็บหน่วยแล้วเนาะครับเนาะ แต่หน่วยนี้เป็นหน่วยแรกครับ ที่ผมเก็บ ก็ 40 กว่ามื้อเองครับเนาะ ในการปลูกครับ ก็จะหน่วยประมาณนี้ครับ อันนี้ผมปลูกแค่ 8 เข่งครับเนาะ มันก็จะได้หน่วยประมาณนี้ครับ หน่วยเดียว แต่ถ้าปลูกเป็นไร่หรือ 2 ไร่ 3 ไร่เนาะครับเนาะ ปลูกหลายๆ 10 ไร่ 20 ไร่จั่งซี้เนาะครับเนาะ มันก็จะมีหลายหน่วย หลายปริมาณกว่านี้อยู่ครับ ปริมาณหลายกว่านี้อยู่ เพราะว่าปลูกหลายเนาะครับเนาะ อันนี้ผมปลูกแค่เก้าเข่งเนาะครับเนาะ ถ้าปลูกเก้าเข่งออกหน่วยหนึ่งครับ ถ้าปลูก 10 เข่งหรือ 20 เข่งก็สิออกประมาณสี่ห้าลูกเนาะครับเนาะ อันนี้คือเป็นหน่วยแรกของมันเองครับ ครับ สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องโปแลนด์พาเลาะแหน่นะครับ ขอบคุณครับ